น้ำพริกนั่นไง ค่ะมีเวลาได้อยู่บ้านเบื่อเบื่อเซ็งๆมาตำน้ำพริกกันดีกว่าจะดีกว่าไหมง่ายจบครบในช่องเดียวสวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะรักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะสืบเนื่องจากคลิปก่อนนู้นการทำน้ำพริกตะไคร้หมูสับนะคะแบบเครื่องหอมนะเพราะว่าใช้วิธีการเจียวค่ะวันนี้นะคะก็ยังจะเป็นน้ำพริกตะไคร้หมูสับเช่นเคยค่ะแต่จะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะคะมาค่ะวัตถุดิบที่การใช้ค่ะวันนี้นะคะแน่นอนค่ะหมูสับค่ะ3ขีดค่ะสับให้ละเอียดหน่อยนะคะตะไคร้ค่ะตะไคร้ซอยค่ะโอ้โหสวยๆเลยค่ะ นี่เลยการจะใช้10ต้นเลยค่ะหั่นซอยๆไว้แบบนี้ค่ะวันนี้การใช้เป็นกะปิหวานหรือกะปิกุ้งกะปิเคยนะคะการใช้ประมาณ1ขีดนะคะแต่ถ้าไม่มีกะปิตัวนี้ใช้เป็นกะปิแกงของเราธรรมดาทั่วไปอะค่ะลดปริมาณลงมาสักครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้นะคะลองปรุงดูก่อนเพราะว่ากะปิแกงอะจะมีความเค็มมากกว่ากะปิกุ้งของการอะกะปิแกงกันหมด <laughs> เลยการใช้กะปิกุ้งเพียวๆเลยตอนแรกกันจะผสมกัน ผสมกันก็ได้นะคะอร่อยดีค่ะ แล้วก็นี่ค่ะน้ำพริกนะคะมีกระเทียมค่ะกระเทียมไทยค่ะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะเลือกเม็ดที่ไม่ดีออกนะคะการจะใช้อยู่ประมาณ50กรัมนะหรือประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะพริกใช้พริกขี้หนูสวนค่ะของการมีสีเขียวเยอะเกินกลัวจะเหม็นเขียว <laughs> เลยไปเอาพริกจินดาค่ะเนี่ยสีแดงมาสัก 4-5 เม็ดนะคะใส่เหมือดกันนะคะในปริมาณของพริกนะคะปรับได้ตามชอบเลยนะคะไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำนะคะนี่เลยค่ะก่อนกินค่ะต้องออกกำลังกายนะยิ่งช่วงนี้อยู่บ้านกันเยอะๆค่ะ ใครเป็นเหมือนกันไหม <laughs> ยิ่งอยู่ทำไมยิ่งกลมสงสัยตัวเองเหลือเกินสมบูรณ์ไปไหนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าครกการจะพอตำไหม นี่เลยค่ะการก็จะเอาตะไคร้นะคะซอยค่ะไม่มีปัญหาค่ะถ้าเราจะทำกินนะคะ <laughs> 10 ต้นนะการใช้รับรองเลยค่ะเมนูนี้นะคะกินแล้วสบายท้อง มากๆเลยนะคะการจะแบ่งครึ่งตำนะคะตำไปค่ะ อีกไม่ช้าไม่นานเนี่ยการจะถอยครกใหม่ละ <laughs> แต่อย่างว่าแหละครกหินเนาะซื้อมานานมากเลยกว่าจะได้เปลี่ยนใช้กันแบบว่าบางทีตกทอดถึงรุ่นลูกรุ่นหลานกันไปเลยอะ ตำนะคะไม่ต้องละเอียดค่ะการจะตำแค่หยาบๆ การจะโขลกตะไคร้นะคะหยาบๆแบบนี้ไว้ก่อนค่ะ เนี่ยนะคะ ครกแรกค่ะตักออกก่อนนะคะในกรณีที่ครกเล็กแบบการนะทำแบบนี้เลยถ้าใครครกใหญ่กว่าการสามารถใส่หมดก็ใส่ตะไคร้พริกกระเทียมตำรวมกันได้เลยค่ะ ค่ะ เหลือไว้ล้างๆครกไว้นิดนึงนะคะ การก็จะใส่พริกกับกระเทียมค่ะนี่เลย พริกกับกระเทียมล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะก็จะตำแบบหยาบๆแบบนี้นะคะพริกกระเทียมค่ะเขาเรียกว่าตำแบบแล่นใบ ว้าย ได้เหงื่อทีเดียวเชียว เสร็จแล้วการก็จะมาทยอยใส่ตะไคร้อะค่ะที่ตำลงไปนะคะ ใส่ที่ตำไว้แล้วค่ะทยอยใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆทยอยตำไปค่ะ กะปิกันยังไม่ได้ใส่นะกันยังไม่ได้ลืม <laughs> เนื่องจากครกการอ่ะน้อย การก็ต้องแบ่งตำทีละส่วนนะคะ นี่ค่ะตำแล้วก็ค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะคะ น้อยแต่จุนะจ๊ะโขลกอีกรอบนึงค่ะทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะน้ำพริกตะไคร้อะค่ะจะต้องเน้นตะไคร้เยอะๆหน่อยนะคะการใช้ตะไคร้นะคะต้นอวบๆเลยค่ะประมาณ10ต้นนะ เอาค่ะถึงเวลาแล้วนะคะการก็จะแบ่งออกอีกครึ่งหนึ่ง เพื่อที่การจะใส่ นี่ค่ะหมูสับค่ะการก็ต้องแบ่งใส่เนาะ3 ขีดค่ะการจะแบ่งใส่ลงไปครึ่งหนึ่งเอาหมูสับลงไปตำด้วยค่ะ จะได้หมูนะคะจะได้มีความแบบนุ่มๆนะคะ จากนั้นการก็จะใส่กะปิค่ะ แบ่งใส่กะปินะคะครึ่งหนึ่ง กะปิของการจะเป็นกะปิหวานเนาะกะปิกุ้งเนี่ยค่ะ ตำทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เนี่ยค่ะทำเก็บไว้กินได้เลยนะ ผักสดๆเนาะ ทำติดสำรับกับข้าวไว้อะค่ะ เนี่ยตำจนกว่าทุกอย่างเข้ากันนะคะ หอมมากเลยอะนี่นะ สีสันจะไปตามสีของกะปิเลยค่ะ ตรงนี้กะปิกานะปีแกงไม่มีกันใช้กะปิหวานนะ สีก็จะออกมา <laughs> ก็สีพาสเทลเลยอะ <laughs> สีไม่เข้ม โอเคค่ะประมาณนี้นะคะตามแค่ว่าพอเข้ากันแบบนี้ เครื่องแกงพริกแกงอะไรก็ยังจะมีความแบบ เนี่ยค่ะ หยาบๆนะไม่ได้ละเอียดอะไรมากมาย เสร็จแล้วการก็ ตักใส่จานพักไว้ก่อนค่ะเสร็จแล้ว1ครก ตามต่อด้วยครกที่2ค่ะส่วนที่เหลือนะคะใส่ลงไปเลยค่ะหมูค่ะส่วนที่เหลือนะคะ ใส่ลงไปค่ะกะปิค่ะ แบ่งตาม2ครก <laughs> โทษฐานอยากทำเยอะแต่ไม่คำนึงถึงครก โอเคค่ะประมาณนี้ค่ะเมื่อทุกอย่างเข้ากันนะคะ ได้ที่แล้วค่ะเอาละค่ะ โอ้เก็บไว้ได้กินหลายวันเลยนะคะเนี่ย บอกเลยค่ะ ค่ะหน้าตาน้ำพริกกะปิของการนะคะ เป็นยังไงคะนี่เลยค่ะยังไม่เสร็จค่ะไปค่ะไปขั้นตอนต่อไปกันค่ะเดี๋ยวเราจะนำน้ำพริกที่โขลกได้เนี่ยค่ะไปผัดค่ะให้แห้งเลยนะคะไปค่ะค่ะมาค่ะการจะเอาน้ำพริกนะคะนี่เลยที่โขลกไว้อะค่ะเอามาผัดนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีการผัดอะค่ะจะทำให้น้ำพริกนะคะ เก็บได้นานขึ้นค่ะ ผัดให้แห้งเลย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าการผัดประมาณไหนค่ะ ใส่น้ำมันพอประมาณนะคะ ใช้แค่นิดเดียวค่ะน้ำมันไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องการที่จะให้ออกแบบมันเกินนะ มันเยอะมาค่ะ น้ำมันร้อนค่ะ เราก็ใส่ น้ำพริกอะ ที่เราโขลกไว้ค่ะ ลงไปผัดเนาะ ดูสิ ผัดไปค่ะ ผัดให้แห้งนะ แล้วก็ให้หมูอะค่ะ สุกเลยนะคะ ถ้าใช้เป็นกะปิแกงอะการว่าความเปียกอะ เขาน่าจะมีเยอะกว่านี้นะคะนี่ของการใช้กะปิเคยอะค่ะ เลยค่อนข้างที่จะแห้ง แต่ก็อร่อยไปอีกแบบนึงนะคะ นี่ จะได้ประมาณนี้แล้วนะคะ หมูโดนความร้อนพอตึงๆแล้วนะคะ มาปรุงรสชาติกันค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ประมาณช้อนครึ่งค่ะ ลองดูก่อนนะ ใส่ผงนัว <laughs> หลายๆคนไม่รู้จักนะคะ ผงชูรสค่ะ แค่ปลายช้อนชานะคะ นิดเดียวค่ะ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่ใส่สักนิดหน่อยก็ได้ค่ะ <laughs> ก็จะเพิ่มความนัวนะคะ ความกลมกล่อมขึ้นไปค่ะ การจะเพิ่มน้ำตาลนะคะ ไปอีกสักประมาณครึ่งช้อนค่ะ รวมทั้งหมดนะคะ การจะใส่น้ำตาลนะคะ2ช้อน แต่ว่า ไม่พูนนะคะ การจะให้ออกแบบเค็มๆนะคะ อมหวาน ลองค่อยๆปรุงดูก่อนนะ ค่อยๆปรุง ค่อยๆใส่ไปนะคะ อย่าใส่พรวดพลาดไปซะทีเดียว เนี่ยคั่วแห้งเลย คั่วไฟกลางๆนะคะ หมูถ้าเกิดใครอยากจะกินเป็นหมูมีมันหน่อยๆอ่ะจะอร่อยมากเลยนะคะ ใส่เป็น3ชั้นก็ได้นะ เอา3ชั้นมาสับๆเนี้ย การจะคั่วแห้งเลยนะ ถ้าคั่วแห้งอ่ะ จะเก็บได้นานขึ้นค่ะ แล้วก็จะหอมด้วยค่ะ ตอนนี้บอกเลยค่ะ หอมตะไคร้หอมกะปิมากเลยนะคะ ถ้าใครใช้กะปิแบบของการนะ เป็นกะปิแบบเนี้ย กะปิเคยกะปิกุ้งอ่ะ การใส่ตอนแรกไปประมาณขีดแล้ว แต่การว่ามันยังไม่ถึงไง เลยการตักเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกประมาณ2ช้อนนะเนี่ยใครใส่แบบของการนี่ค่ะ ถ้าใครใส่เป็นกะปิแกงกะปิน้ำพริกแบบไม่ใช่แบบเนี้ย ก็ลองให้ใส่อย่างที่การบอกอะค่ะ ตั้งแต่ทีแรกนะ ใส่ครึ่งหนึ่งเนี่ยค่ะ แห้งแล้วนะคะ หอมแล้วค่ะ นี่เลย ดูแห้งไม่แห้งสังเกตจากกระทะนะคะ ตอนนี้โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห หอมฉุยเลยค่ะ นี่เลย บอกเลยค่ะ เก็บไว้กินได้นานวันเลยค่ะ ใส่กระปุกใส่ตู้เย็น แล้วก็ พอจะกินเราก็ออกมาคั่วร้อนๆหน่อยอะค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำพริกตะไคร้หมูสับค่ะ แบบผัดแบบนี้นะคะ ค่ะ ผักสดๆมาจ้า ไข่เจียว ไข่ดาว คลุกข้าวร้อนๆได้เลยค่ะ นี่เลย ลองทำกันดูนะคะ น้ำพริกตะไคร้ค่ะ สูตรกลางๆนะคะ เผ็ดกลางๆค่ะ ไม่จัดจ้านเท่าที่ควรนะคะ ใครชอบจัดจ้านกว่านี้ก็เพิ่มพริกเข้าไปค่ะ ค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ เนี่ยผัดแห้งๆเนี่ยค่ะ แล้วก็คลุกข้าวสวยร้อนๆนะ กินโรด กินโรด